ผนการจัดโครงการและการจัดกิจกรรมไตรมาสที่ 3 และไตรมาสที่ 4 ประจำเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ภายใต้นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงาน กศน.จังหวัดลพบุรี จำนวน 6 โครงการสำคัญดังนี้ 1. โครงการจัดการศึกษาพาชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนต้นแบบ ด้านศิลปะประเพณีวัฒนธรรม กลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบล จำนวน 11 ตำบล พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ด้านอาชีพที่สามารถฝึกได้ กลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบล จำนวน 11 ตำบล พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ด้านสินค้าจำหน่าย กลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบล จำนวน 11 ตำบล พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ด้านปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น กลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบล จำนวน 11 ตำบล พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 ด้านแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยว กลุ่มเป้าหมาย กศน.ตำบล จำนวน 11 ตำบล พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 2. โครงการจิตอาสา กศน.และปลูกต้นไม้ โครงการรวมใจชาวประชาจิตอาสาปลูกป่าเพื่อชุมชน กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา จำนวน 660 คน จัด 33 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการอำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 3. โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการขยะและ 5 ส 3.1 โครงการพัฒนา 5 ส กศน.อำเภอท่าวุ้ง กลุ่มเป้าหมายบุคลากรจำนวน 17 คน จัด 6 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการ กศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 3.2 โครงการบริหารขยะแบบครบวงจร กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา จำนวน 1,100 คน จัด 55 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 4. โครงการคุณธรรมนำความรู้ รักษาศีลปฏิบัติธรรม บวก.บ้านวัด กศน. 4.1 โครงการคุณธรรมนำความรู้ กศน.อำเภอท่าวุ้ง กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา จำนวน 1,100 คน จัด 55 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการ กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 4.2 โครงการกศน.อำเภอท่าวุ้งพานักศึกษาทำบุญ กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา จำนวน 1,100 คน จัด 55 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการอำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 5. โครงการส่งเสริมการอ่าน 5.1 โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กลุ่มเป้าหมายประชาชน จำนวน 330 คน จัด 33 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการอำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 5.2 โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กลุ่มเป้าหมายประชาชน จำนวน 100 คน จัด 5 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการอำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 5.3 โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน จำนวน 11 คน พื้นที่ดำเนินการห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 กศน.ตำบล กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน จำนวน 33 คน พื้นที่ดำเนินการกศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบล ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 6. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ 6.1 กิจกรรมมุมเด็ก กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน จำนวน 50 คน จัด 5 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 6.2 กิจกรรมผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมายประชาชน จำนวน 30 คน จัด 3 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 6.3 กิจกรรมมุมนิทรรศการ กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน จำนวน 50 คน จัด 5 ครั้ง พื้นที่ดำเนินการห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 6.4 กิจกรรมมุมหนังสือใหม่ กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชน จำนวน 3 ครั้ง ครั้งละ 10 เล่ม พื้นที่ดำเนินการห้องสมุดกศน.อำเภอท่าวุ้ง ช่วงระยะเวลาเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565
กศน.อำเภอท่าวุ้ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ